วันนี้พี่จะมาชมไดโนเสาร์นะ
จม
ดูนะมันจะถมมิดไหม
อ่า
เร็ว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  เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถมเสือกัน เสือนอนหลับอยู่ เงียบๆนะเสือนอนหลับอยู่ เดี๋ยวพี่จะทำให้เสือเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นมานะ โอเคไหม นี่ วางไว้ตรงนี้นะ โอ
ปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทตูอปัตติโทอปาติ
โอมเพียง เฮ้ยเอิร์ธมันตัวใหญ่แล้วนี่
ไว้นะไว้นะ
เฮ้ยเสือมันตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวเหมียวด้านนี้
นี่
นี่นี่นี่
ไข่วกมาเจเลยไข่วกมาเจเลย
เดี๋ยวพี่จะทำให้มันตัวเล็กเหมือนเดิม
ไข่วกมาเจเลย
เดี๋ยวพี่จะทำให้เสือมันตัวเล็กเหมือนเดิมนะโอมเพียง
ไข่วก ไข่วกมาเจเลย
เย้มันตัวเล็กเหมือนเดิมแล้ว
พี่ไข่มุกมาเจเลย พี่ไข่มุกมาเจเลย
นี่ตัวเล็กเหมือนเดิมแล้ว
พี่ไข่มุกมาเจเลย
นี่ตัวนี้สำเร็จ ต่อไปพี่ก็จะเป็นตัวนี้นะ
นี่จังเล็ก
นี่จะทำให้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ เอาล้ม โอ้ โอมเพียง แล้วนี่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  เฮ้ยมันตัวใหญ่แล้วจะทำยังไงดี มันดุร้ายมากเลยตัวนี้ไดโนเสาร์ เดี๋ยวพี่จะทำให้มันกลับมาเป็น เหมือนเดิมนะไดโนเสาร์อ่ะ โอ้ เพียง โอ้ ตัวเล็กแล้ว